ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกเขยยวนครับผมวันนี้มาหาตีผึ้งครับผมวันนั้น ผมมา ตกปลา อยู่ตรงนู้น นี่ตรงนู้นน่าจะมีคนนั่งอยู่หรือเปล่าไม่รู้ เนาะแล้วก็ผมเห็นมันกิน ดอกพุทราอยู่ตรงนู้นอาทิตย์ที่แล้วแล้วบินมาทางนี้ ไม่ไกลครับผม วันนี้ก็เลยมาดูเท่าไหร่ ผมว่าอยู่ไม่ไกลหรอกเพราะว่าคอนเก่ามันเคยอยู่ในป่านี่แหละ แล้วฝั่งนู้นมันเป็นบ้านคนมันโล่งไม่น่าจะไกล หรือไม่ก็นู่นนะข้ามเขา ข้ามถนนลาดยาง บินแนวนี้เลยครับแนวต้นนี้ มุม บินมานี่แนวนี้ แนวต้นนี้ มันน่าจะอยู่ นู่นน่าจะคุมนู่นน่าสงสัยคุณเฮ้ย ตัวบินตัดครับผม เดี๋ยวดูตัวตัดก่อน ครับอ๋อ บินมานี่ อยู่คุมนี้บ่ โอ้โธ่อยู่นี่ครับเจอแล้ว โอ้หลังใช้ได้แล้วนะโอ้โหตัวเต็มเลย อยู่คุมนี้ครับเตี้ยๆเลยครับยืนอยู่ หมานะครับดอกแรกหมานี่ แหละมานั่งตกปลาเจอ ส่วนบินตัด ไป เคลียร์หมวกก่อนครับ เตรียมของเตรียมอะไร นะครับเตรียมเสร็จแล้วอุปกรณ์ครบน้อยๆกับ มีดเล็กจริงๆไปตีมาแล้วลังหนึ่งกับเขยยวน นี่ เศษซากน้ำหวานยังอยู่ให้เขยยวนมาเก็บบ้าน ทางนี้ไม่ชัวร์ไงก็เลยมาดูก่อนไม่ได้เอามีดใหญ่มาด้วย มีแต่มีดเล่มเล็กเล่มเดียวดีนะอยู่เตี้ย ถ้าอยู่สูงก็น่าจะกลับไปตามเขยยวนอยู่ดีครับไปเดี๋ยวเราจอดข้างหน้าฝั่งนู้น พอตีเสร็จปุ๊บก็ไปเลย สักครู่สักครู่ น่าจะใช้ได้ โอ้ รถไฟ โอ้น้ำมันใช้ได้ พอดีสมควร สักขวดหนึ่งน่าจะได้พอโอ้หลังอ่อนอยู่เลย หลังอ่อน เห็นป่ะนะ ขี้ออด ชวนไม่เอาแต่หัวน้ำ โอ้สักครึ่งขวด ไป นี่ครับรังที่ไปตีเขยยวนมา หลังได้มา โล สอง นี่ ตัวอ่อนล้วนๆนะครับ โลสอง ส่วนหัวน้ำนะสักขวด ประมาณขวดครึ่งครับผมขวดครึ่งเกือบ2 ขวด อันนี้รังเมื่อกี้นี้ <laughs> เมื่อกี้ได้สักครึ่งโลถึงไม่รู้4 ขีด เกือบครึ่งโลอันนี้เอาไปกินครับผมไปเดี๋ยวรังนี้ไปขายอันนี้ไปขาย แล้วก็เดี๋ยวคันน้ำผึ้งเดี๋ยวก็ ว่าจะไปหา ตามดูอีกสัก2-3 รังไม่รู้เจอปะ ไป
แล้วอะที่เอาบันไดยาวไปตีอะ
นี่ครับมาตามผ่านไผ่มา นี่ อันนี้ไม่ทันครับผ่านไผ่ก็ไม่ทันแล้วผม
กินไม่เรียกไปตีรังนู้น
<laughs> ผ่านไผ่ก็ไม่ทันแล้วผมหลังนี้ <laughs> หลังใหญ่ครับ
ฮะ
หัวน้ำสัก
นั่นนะผมตีผึ้งเสร็จฝนลงใหญ่เลย
4-5 ขวดได้อยู่
เมื่อวาน ยังก็ตีตอนเย็นดิ
ก็ตีเสร็จปุ๊บฝนตกเลย
ก็ฝนตกเย็นอยู่
หัวน้ำพอได้ครับผม
ตกถึงเลย
หัวน้ำสัก
ตกไปหันกลับ
4-5 ขวด
ไม่ถึง
3 ขวด
สามขวดสามขวดได้
ใช่เหรอ เอาหนูว่า4 ขวดอ่ะ หนูว่า4 ขวดอ่ะ
สามขวดได้แน่ๆ
เดี๋ยวรอดู จะคอกินเหรอ กินไก่ไว้ นี่ครับมาช่วยเขาตี
โห ก็ลุงเก่ามันบินเลี้ยยอดไม้มามันไก่หรอกสิไผ่แต่มาวันนี้โอ้โห
มาไม่ทัน <laughs> มาไม่ทัน <laughs> มาถึงกระเป๋าแฟนอยู่นี่ <laughs> กระเป๋าแฟน
เมื่อวานอะ เมื่อวานลุงสิไผ่มาถึงที่แล้วเฮ้ยไปเช็คหาย
นี่เดี๋ยวรอ จุดตีเข้าไปตีครับผม
น้ำไผ่ปีนี้ไม่ได้หลายขวดสิ
มาถ่ายทำ
หายางไหม
<laughs> ไปครับ
ขึ้นเลยก็ได้ท้ายนั่นนะขึ้น
<laughs> ขึ้นรอเลย <laughs>
ไปก่อนไง
จ้อง
เดี๋ยวอาทรก็จะหากินไม่ได้อีก
ดีครับดีดีดี โอ้ผึ้งอ่อน
อ่อน
อ๋อเลือกแบบเนี้ย
อ่อน
เอามันขึ้นไปเลย
หลังนี่อ่อนเลยแล้ว
ผึ้งอ่อน
ตั้งไว้ เอากลับไว้ เอามันโดนก็ด้วย โดนนะโดนแล้ว โอ้คนเดียวนี่แย่เหมือนกันนะตอน
ลังเต็มพอดีเลยอ่ะโอ้ หน้าผมว่าโอ้ยแม่งถ้ามันทำลงมาข้างล่างนี่นะ
โอ้ลังสวย
คนเดียวนี่ได้เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ถ้ามันทำลงมาข้างล่างนี่นะเจ้าเลยตรงเกสรนะ
มาออกมา
คุยได้อยู่
ไอ้โยมปอก็รังสวยรังสวยสวยจริงๆเลย
อ่ะไปสอง
เดี๋ยวเอาหางก่อนเอาหางก่อน
เอาจับ
ขับหางก่อนเด้อ
เอาขี้งวนเปล่า
เอาลังมาสวยๆมาส่งมา
รถไฟฟ้าจ้ะ
เอาพลอยโอ้โห
3 โลกว่า4 โลได้
อ่ะ
มา
สอง
หลังนะ
ครับ
<coughs> เฮ้ย หวันไม่ไหว
วันดีเกินไหมครับ
เอาควันหนี <laughs> โอ้เกาะ งานหมู่เลยนี่
มันไม่ค่อยเจอแบบนี้สิมันจะหน้า
คนเดียวได้เหนื่อยเหมือนกัน
งานหมู่นี่ ให้เจอเถอะนะ
โอ้ยได้อยู่3 ขวดแล้วนะ
โอ้ย
3 ขวดฟ้า
4 ขวดเนาะ3 ขวดครึ่งได้
จอยไอ้จอยน่าจะ เข้าเป้า
โอ้4 ขวดกว่าเว้ย
หัวปาดอะไรเงี้ยเลยนะ
ใช่
ไอเราก็ปาดทีละครึ่งไปเลย
4 ขวดกว่าเว้ย
ถ้าลนไปก็จบเลย เอา
นี่โอ้
ได้ไหม โอ้เจ้าปาดกี่โอ้ขี้งอยก็มีนะ
นิดหน่อย
ไปถอยไอ้เสือ
ไปทิ้งเลย <laughs> ทิ้งข้างบน
จะคบไม่ได้ก็ตอนนี้เลยไป
<laughs> ทิ้งข้างบนเลย
ไป
ไปครับเดี๋ยวไปดูนอก
ไป
ไอ้เสือถอย
เสือถอย โอ้เหยียบครบโอ้ เหยียบแล้วเหยียบอีก
พกไม่ได้กันแล้ว
ตัวจะยิ่งเยอะ
เลยกระป๋อง
โอ้เกิน4 ขวด
ฮะ
ได้4 ขวดกว่า
ไปเลย
4 กับ 5แล้วแหละ
4 ขวดครึ่งได้อยู่
มาใส่ถุงกระติกเลย ถุงกระติกอยู่นี่
นี่ ส่วนเราเอาหลัง <laughs> ไหนอธิบายดูหลังดู
แรงสวยมาก
โอ้4 ขวดได้เอ้ย4 โลไม่4 ขวด
ส่งประกวดได้เลย
นี่หลังยังงามเลยอ่ะโอ้ ไป หาตามหลังอื่น
เอาเถอะนะมันอย่างนี้แหละ
นี่ครับ
อยู่นี่แหละผึ้งอ่ะ
เจอแล้วครับอยู่ตรงนี้จริงๆกะไว้ตอนทำงานดูตัวกินน้ำมันบินตัดออกมา นี่ดูออกขนาดนี้ครับออก
ออกคิ้วเกี้ยว
ผึ้งออกเต็มเลยครับนะ เต็มท้องฟ้าเลย โอ้หลังใหญ่นะ
อยู่ในนี้
นี่อยู่ฝั่งซ้ายเนี่ย
เอ้ยไม่อาบไปที่เนี่ยวะ
เดี๋ยวเราเข้าไปดู
ไม่ได้เห็นหลังใช่ไหม
ไม่เห็นเห็นแค่
ขึ้นปาดช่วงที่มัน
ลุย เข้าไปดู
หนีนี่เลย
แล้วตัวกลับมาดู
ตรงนี้ครบ
แล้วโอ้ยโอ้ยนี่อันนี้ <laughs> อะไรนี่
มิ้น
มิน ต่ำหรืออยู่สูงนะดูข้างหน้านะดู
ออกหันหัวหน้าเลยเฮ้ย
อุ้ยเห็นหัวน้ำเลยอ่ะ
เอาเลยตัดเลย
โอ้โหทำครบก่อนโอ้ย
โอ้ พอห่างเมื่อกี้นะวะ
เออ เหมาะ
ใช้ได้โอ้ไม่มีตัวแล้วแค่ปาดเลย
แล้วมันอยู่อย่างเงี้ยวะ
เดี๋ยว โอ้
ได้ละหาง
เรียบร้อยเสร็จ หักคมเงี้ยแหละหักจุดเลยไปปาดตอนนี้ <laughs> โล่งๆ
ลุงไม่เข้ามาถ้าลุงเข้ามาเสร็จแค่วันนั้นแล้วที่หนูบอกนั่นแหละเดี๋ยวจะหาว่าลุงมาเอาคนเดียว
นี่
ลุงกะมาพร้อมกัน
ไปจะหักทำครบทำอะไรก่อน ง่ายแค่หลังนี้ ไปเนี่ยฟันแค่นี้ก็ตีได้แล้ว
โอ้ยดับ
ดับไปแล้ว
อันนั้นติดยัง
ไปลุย โอ้ปาดถึงแล้วไม่ต้องโน้ม โอ้โหหลังยังสวย โอ้โหหัวน้ำ
คบไม่ได้
ยังใหญ่
คบมึงนะ
ดับแล้วเอากำ
แก นั่นเลยนะพายนะ
โอ้น้ำหวานเปี้ยเร็วเลย
น้ำหวานเต็มเปี้ยเลยอะครับ6-7 ขวดได้
เนี่ยมันเป็นบุญที่เราไปช่วยเขาไง
อ๋
ก็ทันมันก็ทันตาเลย
อทันตาเลยใช่ไหม <laughs> มาถึงปุ๊บไม่ต้องตามเลยตัวออกให้เห็นเลย
พูดกันว่า
วางกัน
ไหวแล้ว มึงกำกูไอ้มึงไข่ปาดมึงกำ
กำกระป๋องเดี๋ยวหนูโน้มให้เอา
เดี๋ยวไม่ต้องมาเยอะไม่ต้องเยอะ
โอ้ บอกแล้วครับเอาป่องหนูมานะใส่ไม่พอ
วีตัวให้นาวอ่านหน่อยเว้ยตากล้อง
กับหนูต้องปล่อยกิ่งอะดิ
โอ้โหโน้มมา
เอา
เอาซื้อ
เอาเลย ทุกอย่างเป็นไปตามแผน
เป็นไปตามแผนเป็นไปตามแผนโอเคอีกนิดนึงกิ่งนี้ข้างนี้ข้างนี้ นั่นแหละตรงนั้นแหละ
ทุกอย่าง
เอาให้หมดไม่ต้องเหลือ นี่
วีตัวหน่อย
ครับ
ไป
ไปครับอพยพครับโอ้ครบใครเนี่ยอันนั้นนะ
ครบมึง
โอ้ตาย
ไม่ได้ หักไม้ในที่รังผึ้งนิยา
โอ้ย
6 ขวด เยอะกว่าบ้าบ้างวะ
เยอะกว่า
โอ้ยกินตูด หนวด7 ขวดนู่นแหละ
วันนี้มันต้องตีถึง20 ขวด
โอ้
เยอะคุ้ม
ไป สู้ครบดอกหญ้านี่ไม่ได้ <laughs> ยังติดอยู่เลย ไปครับ หลังลงไปโชว์หลังหน่อยสั่นมาข้างนอก นี่หลังเตี้ยๆ <coughs> โอ้ขวัญข่มอย่างวะ น้ำหวานนะสัก7 ขวดได้
ผมเมื่อวานนี้ได้หน่อยหนึ่งเล่นตัวขวด
นี่โอ้เกือบเต็มกระป๋องเลยอะ7 ขวดไว้ข้างหลัง
ฝากรอยรักไว้ทีนึง
เอาโดนว่ะ <laughs> นี่ครับ นี่ครับมาค้นอีกรังหนึ่งอยู่ข้างๆกันนั่นแหละที่อยู่ในฟาร์มที่ผมทำงานอยู่นะมันบิน ตัวเกสรที่ผมตามช่วงเช้าบินตัดออกมาทางนี้ แต่ยังเนี่ยต้องลองดูว่าอยู่ทางไหนแยกกันกระจายหาแล้วครับ น่าจะไม่ไกลอยู่ในห้วยนี่แหละถ้าไม่โดนตีไปก่อน ไป ครับเจอแล้วครับโอ้ตามมาเป็นกิโลเลยแต่ดีมันตามง่ายครับมันมีห้วยเดียว เดินตามห้วย มันมีรอยคนมาดูแล้วนะเนี่ย มันมีรอยคนมาดูแล้ว รอยคนเดินหรือว่าหาหน่อไม้วะ
มีช่องเข้าอย่างเดียวเนี่ยไม่กี่ไทย
อยู่ตัวไหน
สุดยอดอะ
ก็หนูเห็นมันบินแมปแมปแมปอยู่
ไม่อยู่ต้นไทร อยู่โคตรยากเลย ต้องไม่ไผ่อย่างเดียวเลย
โอ้โห หลั
ไม่งั้นก็ต้องตะปู
งถนัดอยู่ ไก่นะเนี่ย
ได้อายุ5ขึ้นเนี่ย
นู่นครับนู่น โอ้ ขึ้นลำบากนะเนี่ย ไม่เห็นชัดมาก ครับ มุดตึ๊บเต็มจอเลย สูงลิบเลย อ่ะนี่รอคุยแผนก่อน ไปครับเปลี่ยนแผนครับเดี๋ยวไปหาตัดบันไดแล้วก็ไปตามหลังอื่นก่อน หลังอยู่ตรงนู้นข้างต้นไทรต้นนู้น ที่เจอเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวไปหาตัดบันไดแล้วก็ไปตามหลังอื่น ไป ครับไปเตรียมบันไดมาแล้วเรียบร้อย กำลังวางแผนกันอยู่ครับแทงขึ้นช่องไหนอะไรยังไง
ถ้าถึงน้ำน้อยได้พอดีได้ชัวร์เลย
อ่ะเดี๋ยวเราดู ทำครบมาเรียบร้อย
แต่มันเอียงแล้วไม่เป็นไรขึ้นมาเนี่ย เอ้าแล้วน้ำผึ้งมันอย่างเยอะเลยนะ
เทมามันติดกระป๋องมา
เออแล้วกูจะขึ้นที่เรือคันนี้
ล่างกันละ จะได้
โอ้โหผึ้งมากมายเลยคันนี้
จะปล่อยมันไปได้นั่นเหรอ
เออจะไม่
ก็ขึ้นไปทางนั้นแหละ
ลุงต้องเอาสะพายลัง โอ้แล้วก็หนีไปนู่นคนนี้ล้ม
ดูนะมันจะต้องไปตั้งหลักขึ้นมาก่อน อ่ะมือติดเลย
บุ๋มจุดง่าย
ฮะ
บุ๋มจุดง่ายนะไปจอยแล้วมันจะติดเลย พัดแน่นเกิน เอาให้มันโดนก่อนก็ยังดี
เดี๋ยวสักพักหนึ่ง ลมแม่งพัดเข้าข้างล่าง
เลยไปไว้จอย
ฮะ
ไม่เลยไม่ถึงต้องดันเข้าไปอีก
ก็ใช่มันต้อง
เอาละได้แล้วจอยถอยมานิดนึง
ถึงแล้วถึงแล้วโดนละ ครับ ตั้งละลุย ใหญ่ครบละ โดนลังเรียบร้อย ลังขาว ลังขาว
โดนอย่างนั้นแล้วมีปัญหาแล้ว
เอาลงได้ยัง
ลงเลย
นี่ครับผ่านขึ้นไปแล้ว อยู่ใต้ขอนใต้รังละ เดี๋ยวลองรอมันลงมาดูข้างล่างทีเดียว แบตจะหมด นี่ครับตีเสร็จแล้ว ลูกอ่อนได้สัก4 โล3 โลครึ่ง หัวน้ำนี่เต็มกระแป้ง8 ขวดไปข้างหลัง ไปหาตามรังต่อไป นี่ครับสรุปผลงานผึ้ง2 รัง รัง
ขอเติมเว้ย
อันนี้
ขอเติมเว้ย
ขวดทั้งหมดนู่น
แบบชนิดที่ว่า
18 ขวดครับผม
อ๋อ มัน 18 ขวบฟ้าที่มันหกไปมันก็คือว่าให้มันพอดีพอดีพอ
<laughs> 2 รัง อ๋อเอาแค่พอดีโอ้โห6ไปเป็นขวดแล้วนะ <laughs> นี่ครับ ทั้งหมด18 ขวด2 รัง รังก็น่าจะเกือบ10 โลใกล้เคียง โอเคครับถ้าชอบลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
นี่ไอ้ที่นั่นไปแล้วหมด